บุญก็คือพลังงานบริสุทธิ์ ที่ เราได้สั่งสมกันมา หลายภพหลายชาติบริสุทธิ์ ด้วยการบำเพ็ญเนกขัมมะบารมีคือการบวชนี่แหละเหมือนชาตินี้ ทำมาซ้ำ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  จนกระทั่งมาเป็นดวงใสๆอยู่กลางกาย ซึ่งจะเห็นได้เมื่อเข้าถึงพระธรรมกายในตัวตอนศึกษาวิชาธรรมกายนั่นแหละ ตรงนี้แหละ จะทำให้ มีแรง ดึงดูด ให้เราได้พบช่องทาง หรือช่องทางนั้นเปิดขึ้น ให้เราได้เดินทางมา บวชในคราวนี้ นี่นะจ๊ะ สามารถพิสูจน์ได้เมื่อเข้าถึงธรรมกายดังกล่าวนี่แหละ จะเห็นชัดๆเลย ที่ธรรมจักขุแล้วก็รู้ได้ด้วยญาณทัศนะของพระธรรมกายในตัว ที่มีอยู่ในตัวแล้ว สามารถศึกษาเรียนรู้ได้ เป็นสิ่งที่วิทยาศาสตร์ทางวัตถุไปไม่ถึง แต่ถ้าจะจับเป็นวิทยาศาสตร์ก็เป็นวิทยาศาสตร์ทางใจ scientific mind นี่นะจ๊ะ ก็ไม่ได้ขัดแย้งกับความเชื่อที่ได้รับการ หล่อหลอมมาจากที่ประเทศของตัว เนี่ยว่าเป็นพลังงานชนิดหนึ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใน อยู่ในกลางกาย เป็นพลังงานแห่งความบริสุทธิ์ ที่เป็นบ่อกเกิดให้เราได้มาบวชในคราวนี้นะจ๊ะ นี่ก็ศึกษากันไปย่อๆก่อน